แผ่นดินไหวและสึนามิซึ่งพัดถล่มเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นนะคะจนทำให้เกิดวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่จังหวัดฟุกุชิมะขึ้นเนี่ยนะคะก็เลยต้องทำให้หลายๆฝ่ายเนี่ยต้องหันมาสำรวจดูนะคะว่าทั้งโลกเราเนี่ยยังมีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะคะซึ่งตั้งอยู่บริเวณรอยแยกของแผ่นเปลือกโลกเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดนะคะของ
อืม
Wall Street Journal นะคะอ้างจากสมาคมนิวเคลียร์โลกเนี่ยเขาก็ระบุนะคะว่าในปัจจุบันนี้นะคะมีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่กำลังใช้งานอยู่เนี่ยนะคะมากกว่า สี่ร้อย เตาทั่วโลกเลยแล้วก็อีกร้อยเตาเนี่ยที่กำลังวางแผนหรือว่ากำลังสร้างอยู่แต่ว่ามีจำนวนเท่าไหร่กันคะจาก สี่ร้อย เนี่ยที่ถือว่าอยู่ในจุดที่เสี่ยงจริงๆ
แบ่งได้นะคะคุณนฤทัยจาก สี่ร้อย เนี่ยมีอยู่ สี่สิบแปด เตาค่ะ หรือว่าคิดแล้วประมาณสัก
ค่ะ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่มีโอกาสเสี่ยงอยู่ในระดับปานกลาง
อืม
นั่นก็คือว่าโรงไฟฟ้านั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกในระดับกลางค่ะ มีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวได้ ซึ่งก็รวมถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะหมายเลขหนึ่งที่เป็นปัญหาอยู่ด้วย ขณะเดียวกันมีอยู่ สิบสี่ เตาหรือว่า สามเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงที่สุดค่ะซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในญี่ปุ่นและไต้หวันค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผู้ที่อยู่ในวงการนิวเคลียร์นะคะ ก็บอกว่าเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ปัจจุบันนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้รองรับแผ่นดินไหวอยู่แล้ว ที่ก็มีการประเมินกันว่าพื้นที่นั้นๆเนี่ยมีโอกาสเกิดมากน้อยแค่ไหนอย่างไร รวมถึงมีการรองรับมาตรการด้านการรักษาความปลอดภัยได้ แต่หลายๆ ครั้งค่ะคุณนุชไทยที่บางทีก็ประเมินแล้ว
ค่ะ
แต่เป็นการประเมินที่ต่ำเกินไป ซึ่งก็รวมถึงแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงเนี่ยที่เกิดขึ้นที่โรงไฟฟ้าฟุกุชิมะหมายเลขหนึ่งด้วย
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะมีการไปคำนวณกันนะคะว่าจากที่เคยทดสอบไว้ว่าจะรองรับแผ่นดินไหวได้ขนาดเท่านี้แต่ปรากฏว่าครั้งล่าสุดนะคะที่เกิดขึ้นที่ฟุกุชิมะเนี่ยนะคะปรากฏว่ามันวัดความรุนแรงได้มากกว่าที่ที่น่าจะรองรับได้เนี่ยถึงสิบเท่าคือแรงกว่าที่จะรับได้เนี่ยสิบเท่าด้วยกันเหตุการณ์เหล่านี้นะคะเคยเกิดขึ้นในอดีตเช่นเดียวกันในญี่ปุ่นนะคะเมื่อปี
อืม อืม โอ้โฮ ค่ะ อืม
สองพันเจ็ดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะมีชื่อว่าคาจิวาซากิคาริวะนั้นได้รับความเสียหายหลังโดนแผ่นดินไหวขนาดรุนแรงกว่าที่ถูกออกแบบให้รองรับได้นะคะส่วนที่ไต้หวันซึ่งก็มีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ซึ่งถือว่าอยู่ในจุดที่เสี่ยงที่สุด ของโลกเลย
For nearly one hundred thousand barrels of the nation's low-level nuclear waste
นะคะ เตาปฏิกรณ์ทั้งสี่เตา ของไต้หวันเนี่ย ตั้ง อยู่ใกล้กับรอยแยกของ
since the nineteen eighties.
แผ่นเปลือกโลกนะคะ
New shipments stopped in nineteen ninety-six after years of protests by islanders against health risks posed by the radioactive waste.
แล้วก็มี อีกสองเตาด้วยกันที่กำลังสร้างก็คือ แล้วก็ สร้างเนี่ยใกล้กับ ย่านคนที่อาศัย อยู่อย่างหนาแน่นด้วย นะคะก็คือ
It includes contaminated clothing,
บริเวณไทเป นะคะ ก็ เลยเรื่องนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ที่
And cleaning agents. Much of the waste came
ไต้หวันค่ะ
ค่ะ
from Taiwan's three nuclear power plants.
จนถึงขณะนี้นะคะก็เลยทำให้ ประเทศที่มีการตั้งโรง
They supply twenty percent of its energy needs.
ไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วรวมถึงประเทศ
This storage site comes under the care of the state-run Taiwan Power Company, or Taipower.
ที่วางแผนที่จะก่อสร้าง รวมถึงของไทยเรา ด้วยนะคะจะต้องเร่งประเมินในเรื่องของ
It is currently treating and repacking rusted over barrels of waste,
มาตรการด้านความ ปลอดภัยค่ะว่า ตกลงแล้วที่มีการวางแผนไว้นั้น
which has caused much concern due to possible radioactive leakage.
ได้รองรับเพียงพอหรือเปล่าสำหรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
我们这个储存厂
ในกรณีที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั้นไปตั้งอยู่ในจุดเสี่ยงนั่นเองค่ะ
Here, safety is a top priority. 有三种功能包If rainwater gets